นะ
พี่เว็บ เสียงเสียงคีย์บอร์ดดังไหม
ฮะ มันไม่ได้ดังน่าเกลียดอะคือมันได้ยินอะมันได้ยินแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ดัง
แต่ตอนแต่ตอนตอนแรกอะมันอยู่เงี้ย ตอนแรกมันอยู่นี่ไงไมค์อยู่นี่
ไม่อะ มันก็ธรรมดา
ใช่เหรอ
เพราะว่ามอสเพราะว่ามอสไม่มีแบบนี้ไง
แล้ว
ไม่มีแบบนี้ว่ะ
แต่แต่ถ้าได้อย่างเงี้ย
<laughs>
เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน ไม่โดนลมด้วยเยี่ยม
มอสใช่ไหมว่าเมื่อกี้พี่ใช้เน็ตโทรศัพท์ทั้งตาเลยเว้ย
เยี่ยมมาเลย
คือที่หอมันเป็นอย่างงี้เว้ยเราเตอร์สองดีสุดแต่ถ้าเน็ตเน็ตแม่ง ping ก็เฮี้ยสุดเราเตอร์สามก็คือปานกลางก็คือถึงค่า ping จะน้อยอะแต่แบบ มันไม่นิ่งอะ คลื่นไม่นิ่ง
ช่วงนี้ติดเจ็ตเพราะว่าชอบเล่นมีดมันนี่แหละสนุกมาก
ช่วงนี้พี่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 เล่นอยู่แค่สามตัวนะ พี่เล่นอยู่แค่สามตัวจริงๆเว้ยมอสรู้สึกว่าออกจากสามตัวเฮี้ยนี้ไม่ได้
อืม
ถ้าพี่หยิบเจ็ตพี่ก็จะลูกซองทุกตาเลยเว้ย มันมันมากนะเวลาลูกซองไปยัดหน้านะ
หืม แม่ อ๋อนั่นแหละก็เหลือไว้ก็บักก็ค่อยกิน อย่าหมดนะ ไม่กลัวแล้ว ของอร่อย
มอสพี่ว่าตานี้ถ้าเดี๋ยวดู map ก่อน ถ้า map มันคู่ควรพี่จะแตะเลน่าแล้วก็จะรีบเข้าอย่างรวดเร็ว
พี่ไปไหน
รีบเข้า site ไง
โอเคโอเค เอาโอนี้ไปละดีแล้วนะ เออจะไม่คิดไม่ออกว่าจะเอาโอนี้จะเอาพามไปดิ
ทำไมไอดีคือมันเป็นร้อยห้าสิบมัน skin มันเยอะเหรอ
ไม่ไม่ไม่มาถึงอันนี้มาถึงอันนี้ นี่ข่อยปัด
อ๋อ
คิดอยู่ว่าจะเอาพามหรือจะเอาโอนี้ไปดี
ถ้าเอามาหมดเลยก็ได้มันคนละปืนกันเนี่ย
ไม่พี่พามแฟนทอม
อ๋อฮาแฟนทอม นึกว่าพามแวนเดล ถ้าส่วนตัวแฟนทอมที่ยกให้โอนี้คือเดอะเบส อันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวจริงๆแต่ถ้าแวนเดลอะแต่ถ้าแวนเดลอะพี่ให้กิดป๊อปอะเดอะเบส
โคตรมันโอนี้ปืนก็ ของผมไม้มังกร
เพราะว่าถ้าเป็นมังกรใช่ป่ะมังกรพี่ให้โอเปอเรเตอร์เว้ย แต่ถ้ากิดป๊อปอะพี่ให้แวนเดล ส่วนแฟนทอมพี่ให้โอนิ
แฟนแฟนทอมเอ้โอเปอเรเตอร์ผมให้ผมให้ทุกปืนนะจริงๆอะเสียงมันสะใจดี มันจิ้วจิ้วจิ้ว
เออ ก็จริง
โอเปอเรเตอร์มันโอเปอเรเตอร์มันให้มันให้ทุกปืนจริงๆอะ skin ที่ว่าเป็นเอฟเฟกต์ทั้งไอออนริเวอร์ แล้วก็ไอมังกร
แต่ถ้าเอาเอฟเฟกต์อลังการในในแต้มพันเจ็ดริเวอร์คุ้มสุดเพราะว่าไอออนมันมีแค่จิ้วกับลูกบอลโง่ๆแต่ว่าริเวอร์มันเปลี่ยนฟ้ามืดแล้วก็ลากลงหลุม
แล้วกิดป๊อป ก็จริง วันนั้น
ราคาเท่ากัน
วันนั้นเสียดายที่ไม่ได้ว่าจัดจัดริเวอร์มาเซ็งมากเลย
พี่เสียดายที่พี่ซื้อมังกรไม่ทัน โอเปอเรเตอร์ รู้สึกว่าอยากเก็บไว้ โอ้โหเฮียไอบ็อก
โอ้ดาน
คิดแล้วคิดอีกกูไม่เล่นแล้วเลน่าตานี้ไม่เล่นละ
ผมเล่น
เล่นนี่แล้ว
เล่นเองเลยนะ
พี่เกลียดเลน่าใน map Icebox เว้ยมัน มุมมันเฮียน่ะ ก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะแต่แค่ว่ามุมมันเฮียน่ะก็เลยไม่เล่น เฮ้ยนี่มัน line up ทีมเราเมื่อกี้ใช่ว่ะ
อืม
แค่เปลี่ยนคิวจอยกับเจ็ต
เนี่ยก็นี่อะไรวะเดี๋ยว ถ้ารหัสนี้ขึ้นโกสมมตินะถ้ารหัสนี้ขึ้นโกจะเอาไปเอารหัสพี่เกิกมา ดูซิลสาม
ที่ได้รหัสไอ้ฟุกมาละ
เหรอ
เออเพิ่งได้มา
เดี๋ยวเล่นตอนนี้จบเปลี่ยนเป็นรหัสพี่ฟุกดีกว่า เพราะว่าอย่าปั่นแรงให้พี่ฟุกด้วยแล้วก็ปั่นไว้เทนพาร์ด้วย ยังไงน้องชายที่แสนดีฟังไว้นะพี่ฟุกถ้าดูอยู่แล้วก็ เยี่ยม
พี่ว่าดอสว่ะ
ยากเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะกดพวกเชียเนี่ยมันกดช้า
มันคิดอะไรอยู่อะ มันไม่ใช่ระบบ rank เกม โมบ้า นะเว้ยที่แบบมึงต้องรอให้ถึงวิตัวเองแล้วมึงค่อยกดอะ
เห็นไหม ศูนย์วิกด บอกแล้วพวกเชียนี่มันเออแดก โอ้ โอ้เชี่ยโอ้โหดูได้สามตัวว่ะโคตรเท่
duelist มีไม่เกินสามอะเป็น line up ที่ดีนะส่วนตัว มันจะปั่นประสาทอย่างหนึ่งถ้าแบบมีคนแบบ flank เก่งในทีมอะแล้วแม่งเล่น duelist สามตัวและสามตัวนั้นแม่งแบบผัดกัน flank อะ มันทำให้ปั่นประสาทอย่างหนึ่งก็คือเราเดาไม่ได้ว่าตัวต่อไปแม่งเป็นเฮียอะไร flank ถ้าเน็ตโทรศัพท์พี่ยังนิ่งๆอย่างนี้พี่ก็จะเล่น rank ตานี้สบาย
เบบ
ว่า
ลืมของ อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
ระวังระวังข้างบนระวังข้างบนดูข้างบนด้วย
วอลออฟ เจ็ดก็เจ็บอ่ะมันก็ต้องฮิวเหมือนกัน เข้า site ดิบีม แผ่นไปแผ่นไปแผ่น
cover นะอุ้ยอุ้ยพี่เว็บพี่เว็บ ฮิวไปยังโอเค ฮิวยังฮิวยัง
หลัง site ฮิวไปแล้วฮิวไปแล้ว
โอเคโอเคข้างบนข้างบน
ไอ้เหี้ยโคตรเก่ง
ค่อยๆเล่นได้หนู
ได้แต้มเราได้แต้มเราได้แต้มยังไงก็ได้
สวย ตายนะตายนะเหยียบทรงตายนะ
มอสเอาอะ
หืม
เมื่อกี้มันเป็นแผนไว้มอสคือพี่รีบตายไงแบบรีบเก็บรีบเก็บ stat off ไงเนี่ยได้สี่แต้มแล้วเนี่ย ป่าหรอกพี่แค่ยิงไม่โดน
โอ้ <laughs> ผม assist
เชี่ยโคตรเจ๋อะ
assist ไปหนึ่ง
ถ้าเข้า site อย่างรวดเร็วอีกจะเล่นแค่นี้ น่าจะไหวอยู่แหละ เอ้ยเอ้ย
ไม่รู้เจ็บมากพี่โคตรเจ็บ อ่าฮ่าเสร็จละ เฮ้ยเฮ้ยพี่
เฮ้ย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 ใน smoke ใน smoke
โคตร โอ้ยพี่พี่ มันเป็นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย เอาได้พี่เอาได้โอ้ย <laughs> พี่กูห่วย
ไม่อะไรสัตว์
พี่กูหัวโยกพี่เบ๊บมีอยู่ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เข้า site ดิครับเข้าไปแผ่นเถอะไหว้ละ เฮ้ตกใจ ในนั้นเลยพี่ ระวังนะ
สวย
ยิงจนกระสุนหมด
หกเกตแล้วมอสหกเกตแล้วมอส
ยิงจนกระสุนหมดแล้วตอนนี้
พี่บอกเลยเมื่อกี้โอเมนแม่งท้าทายอำนาจมืดพี่อะ ระยะที่ขวาพี่เชื่อเก่งกว่าเพราะว่ามีปรมาจารย์ฟุก ดูปรมาจารย์ฟุกบ่อย
โอ้โหหัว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 วะ
หัวโยกอะ
รหัสไอ้ปัดแม่งนำโชค
ที่พี่ไม่ถือสไปซ์อะมันมีสาเหตุหลักสองอย่างเว้ย อยากเข้าเร็วกับขี้เกียจแผ่น เพราะตอนนี้จะรีบเก็บเกต ระวังมุมเดิม
ฟินิกฟินิกขึ้นข้างบน ไอเชียนี่เออสวยเอา
โอ้ยนี่แหละนี่แหละที่กลัวเนี่ยไอ้มุมเฮียเนี่ย ฮะ พักให้ใจเหี้ยเลยคนเนี่ย กูเลยหันพัดลมให้
เอ้าไอ้หนุ่มเอ้ย
สวยสวยที่ได้เปิดก่อน เอ่อถ้าเป็นไปได้ เป็นไปได้รีบรีบไปด่วนเลย
เอาเลยได้อยู่ไหว
หลังซ้าย หลังซ้ายมี
อุ้ยโอ้โห timing มันลั่นก่อนมันลั่นก่อนเมื่อกี้ถ้าแบบผมลั่นก่อนน่าจะได้คิว
อืม
Let's ruin their day.
คนที่ one tap เก่งจริงๆเนี่ยเอาที่แบบจริงจังน่าจะมีเศษกับไอเฮียเจระ จะมีสองตัวเนี่ยที่แบบเก่งแบบเก่งเลย
พี่ขอปืนมาก็ได้
ไม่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 
Thank you bro
save ตังค์ดีกว่า เฮีย save ดีกว่า มึงจะเล่นแค่คลาสสิกกับกอใหญ่จริงๆอะโอเคลองมุมเดิม
Smoke's down.
อุ้ยโอ้โห Phoenix timing จะจัด เว็บชุบได้ไหมเอ่ย cover หรืออะไรโตะขอบคุณครับ
ย้ายได้นะ
ย้ายไปเลยย้ายไปย้ายไป
โอ้ยเฮียตัวตรงนี้
เสร็จแปดไอ้เชี่ยนี่ มุมเท่าไหร่เราได้ได้แผนพี่ไว้ระวังหลังกันแล้ว อ๋อแล้วเป็น
โอ้ยแล้วทำไมมึงไม่คุม site นั้น
ใครสอนถือบักกี้มาเล่นตรงนี้วะบิม หล่อนมาเลย
Enemy spotted B.
ไม่ได้แล้วพี่เป็นโก้เครื่องแล้ว
โอ้ยเฮียทำไมกูไม่ตายวะกูไม่ได้อยากอยู่กับ เมื่อกี้ระยะวอลพี่ไม่ถึงแม่งยกไม่ได้ฮะเอ้ย
ปิด
หาลาบ
timing ตัวเองด้วยโอเคไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม
เอ้ยดูลิสเรานิ่งๆงั้นดูลิสเรา
Placing sentry.
เอาหน่อยเอาหน่อย
พี่เชื่อว่าเราเข้า เอ ได้เว้ยแต่ว่าเราต้องตัดให้ได้ด้วย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยเอ้ยเชี่ย สวยพี่เวฟหิวได้ปะ หิวเลสไปได้หิวเลสไปก็ได้
ดูเลสอยู่ไอ้เหี้ยไม่เด้ง
พี่เวฟส Phantom มี
โอ้ย
Get out of my way!
อุ้ยโอ้โห timing อีกแล้ว โอ้เจ็ด
โอ้
มันได้เพราะเลือดเพื่อนโหลดตรงนั้นเลยแบบเมื่อกี้มันคลิกขวาเอาไว้พี่เซ็งจะ
เรา พึ่งอะไรจากบิมได้บ้างเนี่ย
เล่นยาก
คือถ้าเมื่อกี้มันวางสเต็มให้พี่อ่ะพี่ยังจะพอช่วยมันได้เว้ยมันไม่วางอะมันควรวางก่อนแผ่นอ่ะ เว้ย
Placing sentry.
ขอได้นะมอสปืนอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่เล่นได้เล่นไปเลยเล่นไปเลย
อืม
อืมที่เดิมที่เดิมที่เดิม แต่เจ็บแต่เจ็บ อุ้ยไอเชี่ยเจ็ดแปดฟินิก คุยเถอะ สวย พี่เว็บเป็นหลอดักเลย
Not kill my allies.
พี่เว็บพี่เว็บช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
พยายามช่วยอยู่แต่ว่า มันไม่โผล่อะบิมอ่ะ
ทีมแต่แต่แต่ทีมเราเออพี่ต้องเข้าใจ
เมื่อกี้บิมโผล่อะได้ ไปช้าไป
ไม่เป็นไรเรามีสตองโกเน็ตเอาอยู่เมื่อกี้
สวยสวย งั้นสวย ยิงดิเออ
สวย
ถ้าตัดไม่ได้ก็ไม่รู้พูดไงแล้วโคตรโล วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้
เจ็ดไม่รู้ เจ็ดน่าจะถือออฟน่าจะเซฟมั้ง
แต่ไอเชี่ยเนี่ยมีดีแค่พัดเลยเนี่ย พอแล้ว พอแล้ว เมื่อกี้เครื่องมากเลย first shot แม่งไม่โดนหัว
ภาพค้างแหละพี่
หืม
ไอ้ปัดบอกว่าค้างค้างเหรอ ใช่เหรอ แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวพี่แก้ให้นะ
เจ็ดโดด
ออฟ